ตอนที่เจ็ดสิบสอง เมื่อถูกรังเกียจ ปิงว่านมองดูขนมปังแผ่นแรกที่เขาปรุงอย่างเศร้าโศก สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เงื่อนไขที่ถูกต้องใช่ไหม ทำไมมันถึงไหม้ ปิงว่านมองเข้าไปในเตาที่ไฟถ่านซึ่งดูลุกโชนยิ่งกว่าเมื่อก่อน เกิดอะไรขึ้น ปิงว่านสงสัยและเกาหัว เขาจะควบคุมไฟแบบนี้ได้อย่างไร เจ้าของร้านไม่ได้สอนส่วนนี้ ขอผมดูหน่อย เจียงซิวพูดแล้วผลักหลินจูไปที่เตา หลังจากใช้เตาทำความร้อนถ่านหินที่บ้านเจียงซิวได้ตรวจสอบเตาอบและไม่นานก็ตระหนักถึงปัญหาดังกล่าว เธอปรบมือและอุทานว่าฉันเข้าใจแล้วถ่านที่เจ้าของร้านเพิ่มไว้ก่อนหน้านี้ยังจุดไฟไม่เต็มที่ตอนนี้กำลังไม่ถึงจุดสูงสุดแล้ว เมื่อเห็นว่าเจียงซิวดูเหมือนจะเข้าใจปิงว่านจึงรีบถามว่าแล้วเราจะทำอย่างไรเพื่อลดเปลวไฟ เจียงซิวสังเกตเห็นแผ่นเหล็กที่ปรับได้บนช่องอากาศเข้าของเตาเธอจับที่จับที่หุ้มฉนวนไว้แล้วเลื่อนมันลงโดยบอกว่านี่น่าจะได้ผล โดยการปิดช่องระบายอากาศเล็กน้อยเพื่อลดอากาศที่เข้ามาไฟก็จะลดลงแม้ว่าเธอจะไม่เคยใช้เตาประเภทนี้มาก่อนแต่หลักการก็เหมือนกับที่เธอเคยใช้ที่บ้าน มันได้ผลมันได้ผลปิงว่านมองดูเปลวไฟที่ดับลงเล็กน้อยในที่สุดก็รู้สึกถึงความชัดเจน เขารีบทำขนมปังแผ่นต่อไปอย่างเร่งรีบแต่ยังคงดิ้นรนกับการรีดแป้งโดยไม่ฉีกขาดเผยให้เห็นไส้ เมื่อมองไปที่นาฬิกาหลินจูก็พูดอย่างใจจดใจจ่อว่าอาจารย์เราเหลือเวลาอีกเพียงห้าสิบนาทีเท่านั้น ถ้าคุณไม่สามารถม้วนมันให้บางพอสำหรับขายได้ก็ลองทำแบบหนากว่านี้หน่อยไม่อย่างนั้นเราจะหมดเวลา ถ้ามันแตกบ่อยๆเมื่อรีดเป็นแผ่นบางๆก็ควรทำให้หนาขึ้นจะดีกว่าพื้นผิวอาจจะผิดเพี้ยนไปเล็กน้อยและผู้ตัดสินอาจจะให้คะแนนต่ำกว่านี้ แต่ก็ดีกว่าไม่นำเสนออะไรเลยและปล่อยให้กรรมการมือเปล่า ไม่ ปิงว่านขมวดคิ้วและส่ายหัวถ้ามันหนาเกินไปมันจะออกมาเหมือนขนมปังแผ่นอก กรรมการในครั้งนี้เป็นผู้อุปถัมภ์ถนนอาหารแห่งนี้เป็นประจำพวกเขาคุ้นเคยกับอาหารรสเลิศของที่นี่เป็นอย่างดี แม้แต่การเบี่ยงเบนรสชาติเล็กน้อยก็ไม่รอดพวกเขาอาจวิพากษ์วิจารณ์ว่ามันเป็นของปลอม ไม่ต้องพูดถึงการเปลี่ยนกรอบบางๆให้เป็นขนมปังแผ่นหนาๆเว้นแต่พวกเขาจะตัดสินใจยอมแพ้และไม่ดำเนินการต่อ ฉันไม่คิดว่าพวกเขาจะอยู่ที่นั่นปิงว่านเชื่อให้ฉันลองอีกครั้ง การรีดแป้งอาจดูง่ายแต่ต้องใช้ความประณีตหากคุณไม่ชำนาญในทันทีแค่ฝึกฝนเพียงอย่างเดียวก็ไม่ทำให้สมบูรณ์แบบในระยะสั้นได้ ในความพยายามรีดแป้งครั้งที่สามปิงว่านจำการสาธิตของเจ้าของร้านได้หลังจากรีดแป้งให้บางแล้วเขาก็ตบมันระหว่างมือของเขาแล้วยืดด้วยน้ำหนักของมันเองเพื่อให้แป้งบางลงก่อนที่จะติดเข้ากับผนังเตาอบบางทีปิงว่านอาจจะลองสิ่งนั้น ความคิดหนึ่งเกิดขึ้นกับปิงว่านเขารีดแป้งอีกสองสามครั้งทำให้โปร่งใสพอที่จะมองเห็นไส้ด้านในจากนั้นจึงเริ่มยืดและตบแป้งระหว่างมือของเขา หลังจากทำซ้ำประมาณหนึ่งโหลแป้งก็บางลงอย่างเห็นได้ชัดแต่ก็ไม่ได้ฉีกขาดหรือเผยให้เห็นไส้ เราทำได้เจียงซิวอุทานอย่างตื่นเต้นอันนี้สมบูรณ์แบบ เจ้าของร้านเชี่ยวชาญเทคนิคนี้รีดแป้งให้บางๆเพียงไม่กี่จังหวะเพื่อประหยัดเวลา วิธีการของฉันอาจใช้เวลานานเกือบสองเท่าแต่อย่างน้อยก็ได้ผล ด้วยสีหน้ายินดีปิงว่านจึงติดแป้งลงบนผนังเตาอบโดยใช้วิธีของเจ้าของร้าน เจียงซิวคุณคุ้นเคยกับเตาอบนี้ดีดูความร้อนและเติมถ่านหินตามต้องการรับขนมปังเมื่อสุกแล้วโดยไม่เสียเวลาปิงว่านสั่งหลินจูมาช่วยเติมหน่อย หลินจูแบ่งแป้งออกเป็นชิ้นขนาดเท่ากำปั้นแบนเติมไส้ลงไปแล้วรีดเป็นลูกบอลปิงว่านดำเนินการต่อในขั้นตอนต่อไปด้วยประสบการณ์จากความสำเร็จครั้งก่อนคราวนี้เขาเร็วขึ้นเล็กน้อยขณะที่เขาติดแป้งใหม่แป้งก่อนหน้านี้ก็พร้อมที่จะหลุดออกมา ในขณะที่ปิงว่านทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเขากล่าวว่าเจียงซิวหั่นอันแรกนี้ออกหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วให้ฉันชิม ตกลงครับเจียงซิวหลังจากแน่ใจว่าไฟเตาอบคงที่แล้วจึงขอมีดจากเจ้าของร้านเมื่อแป้งเย็นลงเล็กน้อยและเปลือกเริ่มกรอบเธอก็เริ่มหั่นมัน แครกแครก แต่ละชิ้นมีเสียงกรอบแกรบที่แตกเป็นขุย เหลือเวลาอีกเพียงครึ่งชั่วโมงเท่านั้นผู้เข้าแข่งขันกรุณารีบหน่อย เสียงที่ไร้อารมณ์ของลูกเรือในชุดดำดังก้องดูเหมือนผู้จับเวลาที่ไร้ความรู้สึก เวลาเป็นสิ่งสำคัญปิงว่านมุ่งความสนใจไปที่การรีดแป้งโดยหันหลังให้กับทางเข้าร้านโดยไม่เงยหน้าขึ้นมองเมื่อได้ยินเสียงความวุ่นวายที่ประตู ไม่จำเป็นต้องอยากรู้อยากเห็นคนที่เข้ามาคือลูกค้าที่ซื้อมาหรือทีมงานของรายการมีแนวโน้มว่าพิธีกรมักจะถามคำถามและขัดจังหวะผู้เข้าแข่งขันอยู่เสมอ ก่อนหน้านี้เมื่อเขากำลังผ่านไปปิงว่านสนุกกับการพูดคุยกับเจ้าภาพในที่สุดเขาก็เข้าใจแล้วว่าทำไมผู้เข้าแข่งขันคนอื่นๆถึงไล่เจ้าภาพออกไปอย่างผงผางเมื่อเดินเข้ามาหา อาจารย์ฉันหั่นมันแล้วเชิญชิมหน่อย ในขณะที่ปิงว่านกำลังไตร่ตรองเขาก็ได้ยินเสียงของเจียงซิวและหันกลับมา เมื่อเขาไม่ได้รับที่นี่ ทำให้ปิงว่านประหลาดใจเมื่อยืนอยู่ตรงนั้นไม่มีลูกค้าหรือลูกเรือแต่ฟางเย่แต่งกายด้วยชุดลำลองสไตล์สปอร์ตสีดำเมื่อพับแขนเสื้อขึ้นเผยให้เห็นปลายแขนและมือข้างหนึ่งล้วงกระเป๋าเขาดูเท่และมีสไตล์ได้อย่างง่ายดายดึงดูดความสนใจของทุกคน โอ้พระเจ้าวันนี้ฉันโชคดีจริงๆเด็กสาวที่เป็นคนเปิดเผยกระซิบอย่างตื่นเต้นกับเพื่อนของเธอโดยแทบจะไม่สามารถเก็บคอความกระตือรือร้นของเธอไว้ได้ ในช่วงชีวิตของฉันฉันได้เห็นคู่รักในชีวิตจริงด้วยกัน เพื่อนของเธอจับมือเธอไว้แน่นฟังเย่หล่อมากจริงๆน่าทึ่งมากการได้เห็น ซี อี โอ ที่โดดเด่นในชีวิตจริงด้วยตนเองนั้นคุ้มค่าจริงๆแน่นอนนิยายไม่ได้โกหกฉันผู้ชายบางคนดึงดูดความสนใจของทุกคนทันทีที่พวกเขาเข้าไปในห้องดึงดูดคนแปลกหน้าด้วยออร่าของพวกเขา วันนี้ต้องเป็นวันโชคดีของฉันฉันจะซื้อลอตเตอรี่ทีหลัง เมื่อฟังเย่เข้ามาเขาเห็นเจียงสือจิฐานไว้ในมือข้างหนึ่งและกำลังจะป้อนขนมชิ้นหนึ่งให้กับปิงว่านโดยใช้อีกมือหนึ่งการมองจากเขาเพียงครั้งเดียวทำให้เจียงซิวหยุดชั่วคราวและวางอาหารลง เขาต้องอิจฉาขนาดนั้นเลยเหรอ เขาแค่พยายามช่วยป้อนอาหารเจ้านายของเธอเนื่องจากเขาดูยุ่งมากเกินไป ฟางเย่ไม่ได้ใช้ตะเกียบโดยไม่ตอบคำถามของปิงว่านแต่เขากลับบีบแป้งขนมชิ้นเล็กๆแล้วนำไปที่ริมฝีปากของปิงว่านอยากได้บ้างไหม หลังจากที่ฟางเย่ป้อนอาหารที่บ้านบ่อยครั้งปิงว่านก็อ้าปากของเขาอย่างเป็นธรรมชาติริมฝีปากของเขาปัดนิ้วของฟางเย่ ปิงว่านลิ้มรสแล้วแม้ว่าเนื้อจะบางแต่เนื้อก็ซ้อนกันหลายชั้นแต่เปลือกนอกก็กรอบมีกลิ่นหอมของงาและกลิ่นหอมอบอวลไปทั่วปาก ชั้นในใกล้กับไส้ยังคงความนุ่มนวลอยู่บ้างเนื่องจากความชื้นจากไส้ ในส่วนของไส้นั้นการผสมผสานกันอย่างลงตัวระหว่างผักดองรสเค็มเปรี้ยวและเนื้อสดนั้นไม่อาจต้านทานได้ แป้งขนมภายนอกอาจดูแห้งไปสักหน่อยแต่มีรสชาติที่เหลือเชื่อด้วยเนื้อสัมผัสหลายชั้นซึ่งเป็นอาหารอันโอชะคลาสสิกที่รู้จักกันทั่วทั้งแผ่นดิน รสชาติค่อนข้างดีแต่ฉันไม่แน่ใจว่าจะเป็นไปตามมาตรฐานท้องถิ่นหรือไม่ ปิงว่านกล่าวขณะที่เขาหยิบอีกชิ้นขึ้นมาและรอให้เจียงซือเสิร์ฟส่วนที่อบแจกจ่ายสิ่งเหล่านี้ให้กับลูกค้าในร้านเพื่อรับข้อเสนอแนะ ลูกค้าประจำร้านล้วนมาจากถนนสายนี้ รสนิยมของพวกเขาน่าจะสอดคล้องกับรสนิยมของนักวิจารณ์อาหารที่ได้รับเชิญจากทีมผู้ผลิตรายการ ถ้าคนประจำชอบนักวิจารณ์ก็คงรู้สึกแบบเดียวกัน แม้ว่ากฎของรายการจะห้ามไม่ให้มีปฏิสัมพันธ์กับเจ้าของร้านหลังการฝึกอบรมแต่พวกเขาไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับการมีปฏิสัมพันธ์กับลูกค้า เมื่อเข้าใจความตั้งใจของปิงว่านแล้วเจียงซิวก็ก้าวออกมาจากด้านหลังเคาน์เตอร์ยื่นให้ลูกค้าแต่ละชิ้นและขอความคิดเห็น รสชาติเป็นยังไงบ้างเจียงซิวถามอย่างกังวลใจมันเทียบกับสิ่งที่คุณเคยมีที่นี่มาก่อนหรือเปล่า รู้อะไรไหมมันใกล้จะถึงแล้วท่านผู้เฒ่าท่านหนึ่งหลังจากทำอันหนึ่งเสร็จก็ขออีกอันหนึ่งเครื่องปรุงรสให้ความรู้สึกแตกต่างจากสูตรลับแบบเก่าเล็กน้อยแต่รสชาตินี้อร่อยจริงๆลุงเกาเป็นเจ้าของร้านนี้ส่วนผสมเครื่องปรุงรสสูตรลับของเขาเป็นความลับที่ได้รับการปกป้องอย่างใกล้ชิดเป็นเรื่องปกติที่ส่วนผสมของปิงว่านจะแตกต่างกันเล็กน้อยเนื่องจากเขาเตรียมมันตามส่วนผสมที่มีอยู่ ชายหนุ่มคนหนึ่งแสดงความคิดเห็นว่าฉันมองไม่เห็นความแตกต่างเลยมันรู้สึกเหมือนเป็นการจำลองที่สมบูรณ์แบบอร่อยมาก หญิงสูงอายุพูดตรงไปตรงมากล่าวว่า ฉันเคยคิดว่ารายการทีวีพูดเกินจริงเกี่ยวกับอาหารของเขาแต่เมื่อได้ชิมสิ่งนี้แล้วฉันประทับใจมากสำหรับการลองทำขนมครั้งแรกถือว่ายอดเยี่ยมมาก ฉันไม่เคยนึกฝันว่าจะได้ลิ้มรสขนมที่ปิงว่านทำเองเด็กสาวร่าเริงคนหนึ่งอุทานอร่อยเหนือชั้นจริงๆหลังจากได้ยินความคิดเห็นของลูกค้าแล้วปิงว่านก็รู้สึกมั่นใจ รสชาติเยี่ยมมากคล้ายกับร้านมากผู้ที่มีเพดานปากที่เฉียบแหลมอาจมองเห็นความแตกต่างเล็กน้อยแต่โดยรวมแล้วพวกเขาดูเหมือนจะชอบสิ่งที่เขาเตรียมไว้ ในที่สุดปิงว่านก็รู้สึกมั่นใจตราบใดที่เขาก้าวต่อไปก็จะไม่มีปัญหา ร้อนเหรอควรจะถอดผ้ากันเปื้อนออกไหมฟางเย่เดินไปด้านหลังเคาน์เตอร์และสังเกตเห็นปิงว่านกลิ้งแป้งออกมาใบหน้าของเขาแดงก่ำไปด้วยเหงื่อบางๆที่ก่อตัวบนหน้าผากของเขา เนื่องจากเขาไม่สามารถช่วยด้วยวิธีอื่นได้เขาจึงค่อยๆเช็ดเพื่อซับเหงื่อ ร้านเปิดเครื่องปรับอากาศไว้แต่ปิงว่านที่ทำงานใกล้เตาไฟและติดแพนเค้กแต่ละชิ้นด้วยตนเองไม่สามารถหลีกเลี่ยงไม่ให้เหงื่อออกได้แม้จะมีอากาศเย็นก็ตาม ปิงว่านตอบว่า ผมสบายดีไม่จำเป็นต้องถอดมันออกหรอก หากไม่มีผ้ากันเปื้อนเนินลูกน้อยของเขาก็จะมองเห็นได้ชัดเจน นับตั้งแต่เขาเริ่มแสดงชุดเชฟของทีมพวกเขาก็เปลี่ยนจากทรงเข้ารูปมาเป็นผ้ากันเปื้อนที่หลวมลงแล้ว โชคดีที่ผู้แข่งขันรายอื่นๆจำนวนมากก็สวมผ้ากันเปื้อนที่คล้ายกันจึงมีผู้ชมไม่มากนักที่พูดถึงเรื่องนี้ หลังจากที่เด็กเกิดแม้ว่าเขาอาจจะโอเคที่จะเปิดเผยว่าเซียวเหนียนเป็นลูกทางสายเลือดของเขาและฟางเย่แต่เขาไม่อยากให้สาธารณชนเห็นรูปร่างท้องของเขา คุณต้องการน้ำไหมฉันจะเอาแก้วมาให้คุณคุณควรดื่มน้ำให้เพียงพอฟางเย่เสนออีกครั้ง เสียงของผู้จับเวลาพูดอย่างไร้อารมณ์เหลือเวลาอีกสิบนาที ไม่ไม่ผมไม่ต้องการอะไรเลยร้านค้ามีพื้นที่จำกัดอยู่แล้วและฟางเย่ที่สูงและกว้างก็กินพื้นที่ไม่น้อย ปิงว่านค่อยๆสะกิดฟางเย่ที่ล่วงล้ำออกไปให้พ้นทาง โปรดหลีกทางและรักษาทัศนคติที่เป็นกลางในฐานะกรรมการอย่าหันเหความสนใจของผู้เข้าร่วมเจียงซิวมานี่เร็วๆแพนเค้กกำลังจะไหม้แล้ว ฟางเย่ไม่เคยคิดเลยว่าจะมีสักวันที่เขาจะถูกรังเกียจเช่นนี้ หญิงสาวหลายคนในร้านอ้าปากค้างด้วยความตกใจและสนุกสนาน ฉันไม่เคยคิดเลยว่าปิงว่านจะปฏิบัติต่อบอสฟางเย่แบบนี้เวลาทำอาหารเด็กผู้หญิงคนหนึ่งกระซิบกับเพื่อนของเธอตัวอย่างข้อมูลออนไลน์เหล่านั้นเป็นเรื่องจริง ตัวอย่างไหน อันนี้ตรงนี้เธอหยิบโทรศัพท์ออกมาให้เพื่อนของเธอดู จากผู้ช่วยบอสฟางภรรยาของคุณได้เข้าร่วมซีซั่นที่สามของเดอะเชฟแล้ว จากบอสฟางเย่การทำอาหารเหนื่อยมากเขาตระหนักถึงความผิดพลาดของเขาหรือเปล่า จากผู้ช่วยไม่เขากำลังก้าวผ่านการแข่งขันและยังได้สร้างเรือร่วมกับผู้แข่งขันรายอื่นด้วยเขาบอกว่าจะไม่กลับบ้านจนกว่าเขาจะชนะ จากบอสฟางเย่จัดที่นั่งของกรรมการให้ฉันด้วย หลังจากอ่านจบเพื่อนของเธอก็ระเบิดหัวเราะออกมา ฮ่าฮ่านี่มันเรื่องไร้สาระอะไรเนี่ย เด็กสาวหัวเราะคิกคักภรรยาหมกมุ่นอยู่กับการทำอาหารบอสฟางเย่สามารถปรากฏตัวในรายการเพื่ออยู่กับเขาเท่านั้นแต่ยังถูกเพิกเฉยอยู่ดี จบตอนที่เจ็ดสิบสอง